สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกของขนนกเหลืองนะคะ ขนนกเหลืองดอกแดงนะคะ จะเป็นขนนกเหลืองที่แพงที่สุดในบรรดาขนนกทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นที่ออกดอกเป็นสีแดงนะคะ มุมเกษตรก็ มีอยู่ต้นเดียวเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นนะคะว่าทั้งหมดของมุมเกษตรนี้เนี่ยจะได้ต้นแดงกี่ต้นนะคะเนาะ ต้นนี้ก็น่าลุ้นนะ ขนเขาจะออกเป็นสีทองทองนะคะ เราต้องมาลุ้นดูว่าเขาจะเป็นสีแดงหรือเปล่านะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาออกเป็นสีทองแบบนี้แล้วจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะคะ บางทีเขาก็ออกดอกเป็นสีขาวสีชมพูก็มีนะคะเนาะ อย่างต้นนี้นะคะ อ่า ดอกเขาก็เป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งๆที่ขนเขาก็ไม่ได้แบบ เป็นสีแดงสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ มุมเกษตรก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกนะคะ อย่างพวกนี้ก็ออกเป็นขนทองทองแต่ก็ออกเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ไม่ไม่ได้สำคัญว่าเอ่อขนของเขาเนี่ยจะระบุสีดอกได้นะคะ แต่ว่าก็เอาเป็นว่าถ้าสีแดงๆมันก็น่าลุ้นแค่นั้นเองนะคะเนาะ นี่ก็เป็นตัวสีเอ่อสีแดงนะคะ อาจจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าจะมีแดงกว่านี้ไหม แต่มุมเกษตรมีแดงอยู่แค่นี้นะคะ ตอนที่เขาบานใหม่ๆเขาจะแดงมากนะคะ แล้วก็พอเวลาผ่านไปนะคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ดอกข้างหลังนี้นะคะ เป็นดอกที่เขาบานก่อนเพื่อนนะคะ ได้สองวันแล้วมั้ง สองวันหรือสามวันนะคะ เขาก็จะเริ่มที่จะกลายเป็นสีชมพูเข้มนะคะ จะไม่แดงเหมือนกับตอนที่เขาบานวันแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะ เอาเขาไปผสมเข้าคู่กับพวกสีชมพูนะคะ เราก็จะมาลุ้นดูว่า เราจะได้ลูกของเขาดอกสีแดงไหมนะคะ อ่ะ พวกสีชมพูนี้ก็มีหลายสีชมพูนะคะ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนหวานๆนะคะ ต้นนี้ก็สีชมพูบานเย็นหวานมากนะคะ ต้นนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะออกเป็นสีโอรสนะคะ เกือบแดงแต่ว่าไม่แดงนะคะเนาะ แล้วก็จะมีพวกนี้ที่เป็นสีขาวนะคะเนาะ แล้วก็พวกที่เป็นสีขาวเนี่ยเวลาที่ตุ่มดอกเขาออกเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็พวกที่เป็นสีชมพูนะคะ เวลาที่เขามีตุ่มดอกแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสีชมพูให้เราเห็นอยู่แล้วนะคะ อ่ะ พวกนี้นะคะ เขาก็จะออกเป็นสีชมพู แต่ว่าเราต้องลุ้นดูว่าเวลาเขาบานมาจะเป็นสีแดงไหมนะคะ แต่ถ้าเขาเริ่มมีสีแบบนี้เนี่ยแปลว่าเอ่อ เขาจะ ไม่ใช่สีขาวแน่นอนนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยเราต้องลุ้นดูนะคะ เหมือนจะเป็นสีขาวแต่ก็มีสีสีชมพูเหลือบๆออกมานะคะ อ่า เราต้องมาลุ้นดูว่าเราจะได้สีอะไรนะคะ ถ้าเป็นสีแปลกๆสวยๆราคาก็จะแพงหน่อยนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวเราต้องลุ้นดูนะคะ ช่วงนี้ เอ่อ ขนนกเหลืองเริ่มที่จะมีดอกกันนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะต้นเล็กๆก็อาจจะยังไม่มีดอกนะคะ จริงๆเป็นไม้ชุดเดียวกันนะคะ แต่ว่ามุมเกษตร เอ่อ เวลาเราแยกพอร์ตออกมาเนี่ยก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่อยู่ในพอร์ตนะคะ ต้นใหญ่เขาก็จะโตไว ส่วนต้นเล็กเขาก็ค่อยๆฟื้นตัวนะคะ โอ้โห ต้นนี้ เออ เขาหลุดออกมานะคะ น่าจะรดน้ำแล้วก็แรงเกินไปนะคะ เขาหลุดมามุมเกษตรไม่เห็นนะคะ อ่ะ เขาตายไปแล้วนะ แห้งคากระถางเลยนะคะ ต้นนี้ก็ด้วยเนาะ เขาตายไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ ก็เวลาที่เราแยกพอร์ตนะคะ เราควรที่จะแยกต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ พอดีตอนมาวางในมุมเกษตรไม่ได้แยกเขาชัดเจนนะคะ ทำให้เราดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ ก็จะมีต้นที่ตายไปบ้างนะคะ การผสมเกสรขนนกเหลืองนะคะ ขนนกเหลืองเขาเนี่ยจะ ดอกเขาจะขนาดเล็กๆนะคะ แล้วก็เกสรตัวเมียเขานี่เล็กมากนะคะ อ่า ถ้าใครที่เอ่อจะใช้ฟอร์เซปก็ได้นะคะ ใช้ฟอร์เซปในการคีบนะคะ แต่เขาค่อนข้างที่จะเล็กมากๆ เพราะฉะนั้นจะผสมยากนิดนึงนะคะ คีบไปอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่มีเยอะแล้วก็เอ่อไม่มีเวลาเราก็ใช้วิธีปัดเอาก็ได้นะคะ เพราะว่าเกสรของเขาเล็กมากนะคะ อ่า ถ้าเรามาคีบทีละดอกก็อาจจะ ถ้าเรามีเยอะก็จะเสียเวลานะคะ แล้วบางทีเราคีบไปเดี๋ยวมุมเกษตรจะลองคีบให้ดูนะ เนี่ย นี่ก็เป็นเกสรตัวเมียของเขานะ โฟกัสได้ไหมเนี่ย เล็กเกินนะคะ อ่ะ โฟกัสไม่ได้นะคะ กล้องมุมเกษตร อ่ะ เราก็คีบเกสรเขานะคะ นี่ เกสรตัวเมียเขาเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่ยากมากนะคะ อ่ะ ก็จะใส่ยาก ยากกว่าปกติ ยากกว่าทุกตัวที่มุมเกษตรเคยผสมมาเลยนะคะ มาปัดใส่ปัดใส่แบบนี้นะคะ บางต้นเกสรตัวเมียเขาก็ไม่กางนะ แล้วก็ด้วยความที่เขามีขนาดที่เล็กมากๆนะคะ เราไปกางก็ไม่ได้อีกนะคะ มุมเกษตรก็จะใช้วิธีการปัดแบบเนี้ย อ่า แล้วก็ คือไม่ใช่ว่าปัดครั้งเดียวจบ ก็คือวันนี้มุมเกษตรก็มาปัดทีนึง พรุ่งนี้ก็มาปัดซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า เอ่อ บางทีเขาบานวันแรกเนี่ยเขาก็จะยัง เกสรตัวเมียเขาจะยังไม่กางอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้เขาก็จะกางเยอะขึ้นอะไรเงี้ย มุมเกษตรก็จะมา เอ่อ อย่างวันนี้ผสมไป พรุ่งนี้ก็มาปัดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผสม ถามว่าติดง่ายไหม ก็ติดง่าย แต่พูดถึงวิธีการผสม ถ้าเราจะมาคีบเกสรทีละดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยทีเดียวนะคะ อืม ก็ใช้วิธีการผสมแบบนี้เนาะ เพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะ สำหรับขนนกเหลืองนะคะ มุมเกษตรนี่โหผสมเกสรเขาบางทีผสมต้นอื่นเสร็จแล้วก็ขนนกเหลืองก็ไม่ผสมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเออดอกเขาเล็กนะคะ ขี้เกียจผสมแล้วก็เอาพู่กันมาปัดปัดปัดแค่เนี้ย แต่เขาก็ติดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เขาไม่ใช่ว่าไม่ติด นี่เห็นไหม ฝักของเขานะคะ นี่ก็คือ เอ่อ เขาติดนะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะ เนี่ยฝักเขาติดนะคะ เขาเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวรออีกสักพักนึงมุมเกษตรก็จะมาเก็บนะคะ นี่ก็คือฝักของเขานะคะ พวกนี้เวลาที่เขาติดฝักเขาก็จะติดฝักแบบนี้เหมือนพวก เอ่อ อะไรนะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็ติดฝักเยอะอยู่ พวกอะไรนะ เอ่อ อะไรอ่ะ ที่มุมเกษตรเก็บเมล็ดไป คามิเน่นะคะ อ่า ลักษณะฝักของเขาก็จะเหมือนคามิเน่นะคะ เห็นไหม อ่า แต่ถ้าเราผสมไม่ติดเขาก็จะแห้งอยู่ข้างในนะคะ เนี่ยตัวดอกแดงเนี่ยอยากจะให้เขาติดฝักที่สุดนะคะ เพราะว่าราคาดีนะคะ ราคาดี เขาสวยแล้วก็ราคาดีนะคะ สำหรับคามิเน่แดงนะคะ ไม่ปล่อยหรอกต้นนี้ <laughs> เป็นต้นเดียวในสวนนะคะ แล้วก็พวกสีชมพูสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เพื่อที่จะได้ลุ้นเนาะ แล้วก็พวกสีขาวอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยปล่อยไปนะคะ ก็คือจะราคาจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ถามว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูกนะ เพราะว่าเอ่อขนเขาสวยนะคะ แต่ว่าพูดถึงว่าราคาดีที่สุดก็จะเป็นตัวตัวสีแดงแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าหายากเนาะ ตัวสีชมพูก็ถ้าสีเด่นๆนะคะ ก็จะแพงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าสีชมพูธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาก็จะเอ่อ ไม่ถูกเท่าสีขาวแต่ก็มีราคาระดับกลางๆนะคะเนาะ แล้วก็บางทีดอกเขาไม่สวยจริงแต่ฟอร์มขนเขาสวยอะไรเงี้ยก็ราคาก็แพงกันนะคะเนาะ เรามาลุ้นต้นนี้นะคะว่าจะได้สีแดงกับเขาไหมนะคะอ่าขนเขาเป็นลักษณะสีคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวจะมาลุ้นดูกันว่าจะได้สีแดงไหมนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู ขนนกเหลืองนะคะ ของมุมเกษตรนะ แล้วก็มีดอกแดงบานด้วยนะคะ มุมเกษตรก็เลยมาอวดเพื่อนๆนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ